อืม
เอามื้อนี้นะครับพ่อใหญ่เค ข้าหลอน สิพามาเบิงเซฟเอ็มจากเมืองหนองบัวนะครับ สิมา เฮ็ดสูตรลาบ ปลาตะเพียนเนาะแม่นบ่เซฟเอ็ม
แม่นครับเบิ่งครับย่างก็ส่ำนี้แล้ว
สูตรหนองบัวนะครับสูตรหนองบัว
ครับ
จัดไปครับ
ข้าวคั่วใส่ลงไปหลายๆครับยังหอม คั่วเองเด้อครับเด้อ
จังหอมเนาะคั่วเองแม่นบ่
ครับโอ้โฮกินเตะดังเลยครับ <coughs> อย่าใส่หลายเด้อครับคันคนบ่กินเผ็ด
โอเคโอ้หอมหอมหอม หอมเลย
อยู่ไสก็มีเฮ็ดกินคือกันล่ะครับ แต่ว่านี่มีทีเด็ดของมันอยู่
อืม
คนก่อนเด้อครับเด้อ
สูตร
น้ำปลาแล้วแต่สิเติมผู้มักเค็มก็เติมเอา
สูตรหนองบัวอิ สูตรอิหยังก็ขี้เมา
เออสูตรขี้เมาขี้เมาหนองบัวครับ
โอ้โอ้จัดไป สูตรขี้เมาหนองบัว
จักแซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งเอา
อ่า
ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ คนหนองบัวก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะ แต่ทางบ้านเราใส่มดแดงเนาะ แต่อยู่นี่บ่มีเดะ
อืมมันบ่มีเนาะ
แม่นต้องใส่บักนาว
บ่มีก็บ่ใส่ใส่บักนาวแทน
แม่นครับใส่หลายก็ส้มหลายคือกันล่ะ
อืม
ทางบ้านเราก็เฮ็ดกินง่ายๆคือเก่าล่ะครับ
เนาะ
แต่ว่ามันอยากเฮ็ดยากยามครัวเท่านั้นล่ะ
อืม
ซิมเบิ่งบ่อ้าย ซิมก่อนซิมก่อน
ให้ตัวละซิม
บ่
ตัวซิมแหน่
บ่อ้ายซิมเบิ่ง
เดี๋ยวเด้อบ่ได้เบิ่งกันเด้อ
อ่ะ อ้ายซิมเบิ่ง
มา
มันจางบ่หรือมันเผ็ดหรือจั่งใด
อื้อฮือ สุดยอด ฝีมือเลย
ได้เลยแม่นบ่
ได้เลยให้เซฟเบิ่งนำแหน่เอาซิมนำแหน่
เอาบ่เอา
อืม ซิมให้ อ้าว
ลองเบิ่งจักคำเด้อ
แม่น
เอาเด้ออ้าย
อืม
เด้อ
อืม
อืม
เป็นจั่งใด
โอ้บักพริกเหี่ย
อืม เป็นจั่งใดไหมเป็นจั่งใด
จางอะ
จาง จางกับ
จาง
เพิ่มน้ำปลาเติมน้ำปลาเข้าไป
เติมหลายก็บ่ดี เติมหลายก็เค็ม
<laughs> อืม เติมหลายก็เค็มเนาะ
โอ้บักพริกเหี่ย เอาไว้รอบนี้จบแล้ว
น่ะจบแล้วเนาะ
ที่เด็ดอยู่พี่
เออผักอีตู่ล่ะ
ถ้าเบิ่งได้ที่เด็ดเด้
บ่ว่าผักอีตู่ไหม
ดีเด้ครับ
อ๋อ บ่ได้ใส่เดี๋ยวนี้บ่ใส่ไปแล้วบ่
บ่ครับ
น่ะเอาใส่ต้ม
ใส่ในถ้วยเลย
อ๋อใส่ต้ม
เนี่ย ตักต้มปุ๊บร้อน
อืมอ๋อ
เราบ่ต้องใส่ในหม้อ
เออนี่ล่ะต้ม แต่ว่าต้มแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
มันก็สิออกมา
อา
ลักษณะดีอ้าย
อืม เราใส่เพี้ยมันบ่นี่ บ่
เพี้ยใส่
เพี้ยปลามันมีอยู่เดะปลาตะเพียนบ่มีเนาะบ่คือปลาสร้อยเนาะ
<laughs> บ่มีมันคั่วเอาเบิด แม่นบ่มีเพี้ย
อืม อืม
นี่เห็นบ่ครับมีไข่ด้วย
โอ้ อืมคักบาดนี้เอาซิมให้เบิ่งดู
เดี๋ยวสักแป๊บไป
ซดน้ำซดน้ำ ซดน้ำต้ม
ตายผมตู้ถ้วยวัน
อืม
เด้อ
อันนี้ใส่อันนั้นบ่ไอ้ใบยะนางบ่
โว้ย
สมุนไพร
ใบยะนางใส่บ่ได้อ้าย
โอ้บ่ใส่เนาะไอ้ สมุนไพรเด้บ่แม่นใบยะนางอีหลีเด้สมุนไพร
เอาเด้อ สมุนไพรกำลังปลูกอยู่
อา กำลังปลูกอยู่บ่ทันเกิดติ
เห็นปะ
<laughs> เอาซดน้ำซดน้ำซดน้ำซิมน้ำก่อน
บ่อย เอาเดี๋ยวเบิ่งเด้ออ้ายเด้อ
อืม โอ
จักเครื่องหลายขนาดเด้
้ อื้อฮือคัก
วัน10ล้อพุ่นล่ะ
อืมโอ
เอาเด้อ้
อืม
เฮามีสองบานเด้
อา
ป๊าบ
อืม นี่ครับเซฟเอ็ม เซฟเอ็มเอ็มเมืองหนองบัว
เอาเด้อลองเบิ่ง
มาครับ
เอาไอ้ซิมเบิ่ง
อา มาเดี๋ยวลองซิมเบิ่งก่อน
ลองซิมมีช้อนอยู่
แจ๋วเพิ่มส้มอีกจักหน่อยกับน้ำปลา
เอาส้มแม่นบ่
อืมส้มเข้าไป
มันจะจางบ่
แม่น
เพราะอันนี้เอาไปทางไหนดิเอา
น้ำปลาพร้อม อืม
เติมน้ำปลา
แม่น แล้วก็ส้มบักนาว
ยังเด็ดบ่
พอแจ๋ว เนาะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองซิมเบิ่งไหม
เชฟคือบ่ซิมให้เบิ่ง
บ่แล้วคนละรสชาติเอา
คักสุดยอดอืม
โอ้ตายลูกกู
อ้าวโอเคเนาะเรียบร้อยเนาะ
ใส่ มันจาง
เออซิมให้เบิ่งแหน่ ซดน้ำซิมให้เบิ่งแหน่
ลองเด้อ
อืม อ้าวเป็นจั่งใดบัดนี้
อ๋อ มันเป็นจั่งซี้
คัก ว่ามันคัก <laughs>
เดี๋ยวซิมอันนี้มัน standard ครับ
อา อา เป็นจั่งใด
อ๋อครับมันคนละรสชาติ
อาโอเคยกนิ้วไหม อืม